吉人天相 คนดีผีคุ้ม คนจีนก็มีความเชื่อว่า หากทำความดี เป็นคนดี ก็จะได้รับการช่วยเหลือจากสวรรค์ หรือในภาษาไทยก็มีสุภาษิตที่ว่า คนดีผีคุ้ม การเป็นคนดีก็คือ การมีสติ รู้ดีรู้ชั่ว รู้ว่าตัวเองกำลังคิดหรือทำอะไรอยู่ เมื่อทำแต่สิ่งดีๆแล้ว กรรมที่จะเกิดขึ้นก็จะเป็นกรรมดี สุภาษิตนี้ใช้เพื่อเอ่ยปลอบใจและให้กำลังใจเมื่อประสบปัญหา ปัญหาทุกอย่างคงไม่สามารถผ่านไปได้ด้วยการอยู่เฉยๆ และคิดแค่ว่าฉันเป็นคนดี เดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านไป การจะเป็นคนดี เริ่มจากการมีสติ และมีปัญญา จะพิจารณาตนเองทั้งความคิดและการกระทำ เมื่อมีสติและปัญญา จึงจะจัดการกับปัญหาได้อย่างถูกต้อง ถูกที่ถูกทางต่างหาก